ขอบคุณครับ มาเจอกันอีกแล้ว เอ๊ะ เราเพิ่งเจอกันไปเมื่อวันก่อน แป๊บเดียวเอง คราวที่แล้วไปเต้นวันนี้ได้มาร้องเพลงแล้วนะครับ ก็วันนี้เตรียมเพลง มาให้ทุกคนได้รับฟัง แล้วก็มี guest มาด้วย จะเป็นใคร เดี๋ยวเราค่อยแนะนำอีกทีแล้วกัน แต่วันนี้ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกรอบนึงนะครับ พวกเรา Evening Sunday ครับ สวัสดีครับ ผมจอมนะครับ สวัสดีครับ
คีย์บอร์ดครับ ผมเบสครับกีตาร์ครับ ผมกันครับมือเบสครับ ผมเซฟครับมือกลองครับผม
มา วันนี้ได้เล่นดนตรีและก็ร้องเพลงสมใจทันทีคราวที่แล้วไปเต้น โอ้โห บอกเลยว่างูงูปลาปลา <laughs> แต่ไม่เป็นไรวันนี้เราได้มาเจออีกทีผมรู้สึกดีใจมาก ครับผมเพลงต่อไปนะครับ เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนน่าจะ เคยได้ยิน ช่วยผมร้องด้วยนะครับ แค่ผ่านมา เพียงสบตา เหมือนว่าใจ ลอยหลุดไป เธอแค่คนด้วยสายตา เพียงแค่เธอนั้นมองมาไม่ปลอดภัย โอ้ แม้อยู่ไกล สักเท่าไร เหมือนว่าโดน ดึงดูดไป หากใครเข้าไปใกล้นานก็ยากที่จะต้านทาน อดใจไม่ไหว แค่อยากจะรู้จัก แค่เธอนั้นน่ารักว่าไง เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ อย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้มยังคงบอกภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ ยังไม่ทัน ได้ตั้งตัว แน่กันมา ฉันไม่กลัว ฆ่ากันแล้วก็เอาไว้ตายฉันไม่ยอมให้เธอมาทำลายไว้ แค่ลองได้ทบทวนแต่ใจก็ยังหวนย้อนคืนที่เดิมทุกคน เธอมาทำให้ละลายโดนสาปไป อย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันเป็น เชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ ไม่ใช่แค่ฝัน ที่ฉันต้องเตือน และฉันก็ฝืนหัวใจตัวเองไม่ไหว เธออยู่ตรงนั้น อยากได้แค่คิดไว้ ใจเธอรู้ สักที รอบสุดท้ายร้องดังๆพร้อมกันได้ไหม ต้องโดนสะกดให้ ยังคงมองภาพที่เธอ ใจฉันเป็น เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
สุดยอดมากสุดยอดมาก